สวัสดีผู้ชมนะครับอยู่ผมฟุกวันนี้ผมมาเล่นเกม Free Fire แล้วนะครับก็ ห่างหายไปนานมากสำหรับเกมนี้นะครับผมเพิ่งลงไปแต่ว่าหมายถึงแบบเอามา cast เกมอย่างนี้นะห่างหายไปนานมาก อันนี้คือผมมาฝึกเล่นเฉยๆนะครับอันนี้ผมอยู่ในโหมดธรรมดานะครับCVC ธรรมดานะครับไม่ได้ rank เนาะนะครับมันจะมีอันนี้อยู่ เพราะว่าใน rank นี่เจอแต่ไกลๆครับ หมายถึงทีมผมอะไอ้เหี้ยเจอแต่ไกลๆเลยผมต้องแบกคนเดียวเลยครับ แล้วมันแบบมาแบบหาช็อตดึงหัวอย่างนี้ได้ยากนะผมเลยมาเล่นอันนี้ดีกว่านะผมว่าไม่ง่ายกว่าเยอะเลย ใจหัวแตกสวยเนี่ย โหเฮ้ยมันชิวจังวะมันง่ายจังวะมันมีฝึกอย่างอื่นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยมันง่ายมากนะดึงหัวได้ไอ้เหี้ย มีอย่างอื่นไหมเริ่มเบื่อแล้วว่ะ ยิงตีนอ่ะอัดตีนอ่ะ หัวแตกเอ้าอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยง่ายไปเปล่าวะ ง่ายเกินมึงอ่ะ อ๋อมันหายไปไหนอีกคนนึงอ๋อนี่เปล่าวะโอ้โห เดี๋ยว หัวแตกเอ้า อะไรอ่ะแป๊บนึงนะคนตีนมันแป๊บ โหไอ้เหี้ยโอ้โหกลับมาจับใหม่ทำไมมึงโหดอย่างงี้วะเนี่ย จริงๆนะผมกลับมาจับใหม่จริงๆนะเนี่ย ไอ้เหี้ยทำไมกูโหดจังวะ โหเล่นเก่งเกินอ่ะ เก็บ3มาครับโดยแบบดึงเดหัวตะกี้เนี่ยโอ้โห โคตรเวอร์ โอ้ถ้าผมเห็นอีกคนนึงมันน่าจะตายนะครับ แต่เผอิญว่าผมไม่เห็นผมว่ามันโกรธผมแน่เลยว่าผมเต้นยั่วแม่งอะ แต่ผมรู้สึกไม่ง่ายเลยในการดึงหัวเนี่ย เล่นไปเล่นมาทำไมไม่ง่ายแบบง่ายสัสๆเลย แต่บางทีก็ดึงไม่ติดนะครับ อัดตัวได้อัดไปสัตว์ อัดได้อัดไป จริงๆเราไม่ต้องดึงหัวตลอดก็ได้นะครับขอแค่ยิงมันตายพอละ ผมก็ เน้นยิงมันตายเหมือนกันผมก็ไม่เน้นยิงหัวหรอกจริงๆอะหัวแตก แต่นี่ทำคลิปไงก็เลยแบบ เฮ้ยมันชิวจังวะ อ๋ออีกแล้วเจอนี่อีกแล้ว อุ้ย เอาไอ้เหี้ยมันยิงหัวกู เพื่อนชุบกูก่อนเพื่อนชุบกูก่อนสวยก็แบบปกติก็ยิงหัวนะ แอคหน้าหนึ่งไปหนึ่งที เรามาเล่นในอู่เรือกัน ผมจะเอาปืนลูกซองนี่แล้วกันเนาะแม่ง รู้สึกแม่งจะคมกว่าเอ้ยแล้วอันนี้คือกล่องอะไรวะท่านผู้ชม อ่ะกล่องปริศนาเลเวล1คืออะไรงง เดี๋ยวตอนสุดท้ายผมมาซื้อแล้วกันกล่องปริศนามันคืออะไรวะ เรามาวิ่งชาร์จอย่างเดียวกันเลยดีกว่าเอ้ยไม่ใช่เรามา ดึงเดือหัว ผมว่าผมต้องได้เปลี่ยนแบบเป็นโหมดแรงแล้วล่ะแม่งแบบ ทำไมมันดึงหัวง่ายจังวะเฮ้ยเจอแบบตึงๆแบบกระโดดวิ่งไปวิ่งมาจุกหลบอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ง่ายเกิน โอ้โห หัวแตกโอ้โหหัวแตกก็เฮียอะไรสัตว์ข่าวเลือดเลยตะกี้เนี่ย ผมจะไม่ซ้ำมันนะ เอ้ยเดี๋ยว ต้องซ้ำดิเฮียเดี๋ยวแม่งไอ้นี่ แม่งมีลูกซองกูลืม เราต้องขโมยลูกซองมาใช้ครับ เฮ้ย โอ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ยชิบหายละท่านผู้ชมกูว่าไม่ฆ่ากูแล้วมันหัวเราะกลับแน่นอน มึงอยู่ไหนแล้ววะ มาดิ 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 กูเจอกันได้ มาดิไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนแล้ววะ อุ้ย มองไม่เห็นได้ไงวะ ชิบหายแล้วท่านผู้ชม โอ้โหแม่งไม่น่าหยามมันเลยว่ะ ใหญ่กูอัดตัวไอ้เหี้ยมึงสู้ไม่ได้หรอกกูบอกเลย หัว เม็ดหนึ่งครับ หัวโอ้โหไม่หัวยิงไม่โดน หัวเฮ้ยยิงไม่โดน โดนรวม3-1ไม่นะ หัวสวย เดี๋ยว ไอ้นั่นลก มึงเจอกู เอาโอ้ไม่โอ้โหยิงส่วนกูตายเลยอะไรวะเนี่ย โอ้กู เกมเริ่มตึงแล้วเกมเริ่มตึงแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเฮีย นี่มันคืออะไรวะเดี๋ยวผมขอ ซื้อหน่อยก็ดีป่ะ ฮะ อะไรวะ อ๋อมันให้เราซื้อแล้วมันจะ เพื่อ อะไรวะ เพื่อมันให้อะไรกูเนี่ย งง what the fuck งง ไม่เป็นไรปืนนี้ผมดึงหัวได้อยู่ครับ ไม่น่าโชว์เฟี้ยวเลยตะกี้เนี่ย ผมไปปลุกไฟเอ้ย เกือบตายกูเกือบตาย แป๊บหนึ่งเพื่อนรอกูแป๊บ เฮ้ยยิงโอ้โหปืนที่นี่กูดึงหัวไม่เป็นกูรถ อัดตัวยับไม่เป็นไรกูวิ่งชาร์จ มาปูเห็นดีกันแน่วันนี้หัวโอ้โห กูถนัดระยะจูบนี่เองเพิ่งรู้ตัว มาเด้ มาเด้ ผมมามึงตายนะ ผมมามึงตายอ่ะกูบอกเลย ผมมามึงตายอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนปืนนะครับ ผมว่าแม่งต้องดักอยู่หลังแน่เลยแป๊บนึงช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยไม่ จูบดิ มึงเจอกูไอ้เหี้ย เอาไปแล้วมึงทำอะไรเอาชนะเฉยอะไรวะ อ๋อมันมีตัวหนึ่ง AFK โอ้ จอกไอสัตว์ แล้วผมเป็นปืนอะไรวะ กูนึกว่าจะเก่งไอ้เหี้ยมาได้แค่นี้เหรอ ไหนแป๊บนึง ขอซื้อมาอันนี้คืออะไรอะ ฮะอะไรของมันวะ กล่องปริศนา กูไม่เอาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยให้กูเอาโอ้โหมันคับให้กูเอาด้วย นั่นแหละมา ลืมซื้อเกาะเลยเฮีย อะไรมา ผมบวกตลอดเวลาอยู่แล้ว กูแม่งโนวันโนก็อตตลอดเวย เราต้องไปหลอยตัวที่มัน AFK ดีกว่าครับเราหาช็อตสวยๆดีกว่า โป้งไอ้เหี้ยหัวแตกสมหน้า อุ้ย หัวแตกหัวแตกก็เหี้ยแล้วข่าวล้วนเลย อัดหัวตัวขอให้ตายพอมึง ไม่ต้องสนใจหรอกไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โหดาว โหระดับนี้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะลุกว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมใช้มันลุกนะ หัวโอ้โหไม่โดน ไม่โดน โอ้โหโดน จะเอ๋ฮู้เพื่อน จะเอ๋ เพื่อน ผมไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เรามาเล่นกัน จะเอ๋เพื่อน โอ้โหมันมีระเบิดเดี๋ยวมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย กูสาวว่าชีวิตมึง โอ้ยไม่มีเฮ้ยเดี๋ยวหาช็อตสวยๆยิงก่อนแป๊บนึง โอ้ย โอ้ออกไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวโดนมันยิงตายเอาไม่ได้ไม่ได้โอ้โห หัว เจ็บนะ เจ็บเอาเรื่องนั้นอ่ะ เฮ้ย มึงกับกูเห็นดีกันทั้งวันวะ ผมยอมตายให้มันดีเปล่าวะท่านผู้ชมโอ้ ผมยอมตายมันดีเปล่าวะ มาดิ มาดิโอ้โหกูว่ากูต้องตายแล้วจังหวะเนี้ย โอ้กู เย้ยไม่น่าจากโชว์เลย มา ถ้าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะ ได้เวลาปิดฉากเอ้าไอ้เหี้ยเกือบซื้อเกาะไม่ได้ ขอโทษเพื่อนขอโทษ เพราะคลิปมันยังไม่ถึง10 นาทีไงผมเลยอยากให้มันถึงก่อน ไม่ได้อ้างนะไม่ได้อ้างนะ อยากให้มันถึง10 นาทีเฉย แล้วค่อยแบบ มาชนะรวดเดียวเลยไง จะได้คลิปดูยาวๆหน่อยจะได้ดูแบบขยันขยันนะ มันอยู่ไหนแล้ววะ นั่นไงกูเจอละ จุกรูเพื่อนหัวแตก หัวแตกเลย คู่ลีเก่ากู อยู่ไหนวะ ลงไปอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้โห โอ้ยกูดาวได้ไงวะ โอ้โหไอ้นี่ยิงหัวกูเอามึงซ้ำกูทำไมเนี่ยเพื่อน จุบก่อน สวยเพื่อน มันต้องอย่างนี้ทีมเวิร์ก มันต้องเป็นทีมเวิร์ก เราต้องเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะเพื่อนนะ โอ้เหลืออีกหนึ่งว่ะ เอ้า ชนะแล้วเหรอ ผมแม่ง AFK หมดเลย โอ้โห ผมแม่ง AFK หมดเลยครับผมไม่ได้ยิงเลยตะกี้เนี่ยผมกะว่าจะไปแบบวิ่งไปยิงแล้วผมลืมไปแม่งมีตัวนี่นี่หว่า เนี่ยครับโอ้โหโคตรฮอตคนอะไรวะ โอ้โหฟุก AKA สังหาร11 damage 4,700โอ้ โหดเกินเล่นอะไรเนี่ย ก็ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมใส่แต่ชุดเดิมๆนะ ว่าแบบไอ้เหี้ยแม่ง เห็นเล่นรอบไหนก็ใส่ในชุดนี้ชุดนี้ก็ เอาจริงๆผมก็มีหลายชุดอยู่นะแต่ว่า แต่ ไม่ปฏิเสธ แต่ว่าจริงๆคือผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมจะใส่ชุดไหนดีนะครับก็ ต้นๆเห็นผมใส่ชุดพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ